คอนเทนต์ที่กระตุ้นความอยาก บางทีแล้วมันก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ แต่บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าชะตาชีวิตของคนเราช่างไม่เท่าเทียมกันเสียเลย ทำไมโอกาสมีแก่เขา ทั้งๆที่เราก็ขยันไม่แพ้เขา ถ้าดูคอนเทนต์แล้วรู้สึกหดหู่ใจ เราจะต้องมีสติเท่าทัน ว่าเราก็จะต้องเลี่ยงๆไปก่อน เพราะดูแล้วหมดกำลังใจ แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นมันไม่ได้ผิดอะไร คอนเทนต์ก็จะสามารถสร้างประโยชน์สร้างแรงบันดาลใจให้หลายคนได้ บางทีก็ให้ความรู้ บางทีก็แนะนำว่าจะต้องต่อยอดความพัฒนาในอาชีพอย่างไร เราพยายามที่จะเจริญสติว่าช่วงไหนเราเหมาะกับอะไร ทุกอย่างมันไม่แน่นอนหรอก เพราะอารมณ์ของเรามันขึ้นขึ้นลงลง บางทีมันก็ท้อ บางทีมันก็มีไฟลุกโชนขึ้นมา เราพยายามเจริญสติเอาไว้ด้วย เราจะได้รู้จักเวล่ำเวลา เวล่ำเวลาในที่นี้ก็คือเวลาของใจที่มันคู่ควรกับการงาน ในการเรียนรู้ หรือสร้างแรงบันดาลใจ หรือมันควรพักก่อน นี่แหละ คนมีปัญญาจะทำแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอก วาสนาในเมืองมนุษย์นี้ มันอยู่ได้ไม่ถึง100ปี พวกเราบางทีแล้วก็เกิน30ปี 40ปีกันเข้ามาแล้ว มันก็เกือบที่จะเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้ว ดังนั้นการสร้างความสงบให้กับจิตใจ อาจจะเป็นอีกหนึ่งสมบัติที่เราควรมีเพื่อที่จะเอาไว้ตาย แล้วก็ติดตามตัวเราไปก็ได้
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรัก และศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ